ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ในลักษณะที่อาจารย์บอกเลย เหนื่อยทั้งคู่ศัพท์ตรงนี้เขาเรียกว่า political fatigue fatigue กว่าเหนื่อย ด้านอันนี้อย่างนี้ก่อนนะครับ ด้านของ ยูเครนเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเพราะอะไรครับ เพราะขณะนี้เขาได้อาวุธดีๆ แต่จริง ๆ แล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีข้อจำกัดแล้วนะครับ สิ่งที่ทางด้านตะวันตกกับทางด้านอเมริกาช่วยทางด้านยูเครน จริง ๆ ไม่ได้ช่วยยูเครนให้นะครับ ชนะ รัสเซียฟังให้ดีนะครับ แต่ว่า
อืม
ชนะทำให้ยูเครนป้องกันตัวเองได้ นี่คือเหตุผลที่ทางยูเครนเนี่ยลึกๆก็คือมีความรู้สึกคุณนะผมขออะไรคุณนะมักจะให้ล่าช้าเหลือเกิน และบอกขอไปทีนะทีละเรื่อง เช่น ยกเรื่องตามอย่างนะจะขอเรื่อง F16 นะครับเรื่องเครื่องบินปรากฏตอนแรกคุณก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม แต่พอมายอมถึงจุดหนึ่งมันช้าไปแล้ว สองผมขออีกตัวหนึ่ง ATACMS ATACMS ก็คืออะไรครับเป็นตัวเขาเรียกว่า tactical นะครับrocket system ยิงได้ไกล อเมริกาก็ไม่ยอมไม่ยอม แต่ตอนนี้ยอม แต่ตอนนี้ก็ช้าเกินไปแล้ว เพราะอะไรครับเป็นช่วงที่ทางรัสเซียเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ เพราะฉะนั้นพูดง่ายทางด้านนี้ทางด้านยูเครนก็มีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้น คุณช่วยผมจริง ช่วยผมให้ป้องกันตัว แต่คุณนะไม่ยอมที่จะให้ผมเนี่ยนะครับเพียงพอที่จะชนะ มีการจำกัดว่าห้ามยิงเข้าไปในเรื่องของอะไรทางด้านรัสเซีย ทั้งที่รัสเซียส่งนะยิงมาจากประเทศ เพราะฉะนั้นทางด้านของยูเครนต้องอาศัยอาวุธของตัวเองอ่ะไม่ใช่อาวุธที่ส่งมาจากอเมริกาเล่นงานทางด้านโดรนของรัสเซีย เพราะฉะนั้นข้อจำกัดอันนี้ แต่ตอนนี้ข้อจำกัดของยูเครนมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เราจะเห็นได้ชัดนะฮะเรื่องของสงเรื่องของอะไรครับ กลุ่มในอเมริกาจะมีการเลือกตั้งปีหน้า กลุ่มดีโมแครตส่วนหนึ่ง นะครับ โดยเฉพาะทางด้านของดีโมแครต โทษนะอีกส่วนหนึ่งคือทางด้านรีพับลิกันรีพับลิกันส่วนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของทรัมป์เนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะไม่เคยสนับสนุนยูเครนเท่าไหร่ ยังมีการตัดเรื่องงบประมาณต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดนะงบประมาณที่ผ่านนะครับ มาช่วยทางด้าน เมื่อประมาณสัก2-3อาทิตย์ก่อนเนี่ยมาช่วยทางด้าน อะไรครับอิสราเอล16,000ไบเดนขอไว้100,000ใน100,000นั้นมีเรื่องของยูเครนอยู่ในนั้นด้วย ปรากฏว่าอะไรครับไม่ผ่านครับนะยังไม่มีการคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ชัดว่ายิ่งปีหน้าจะมีการเลือกตั้งทรัมป์ก็เดินคะแนนนำนะครับในรีพับลิกัน เพราะฉะนั้นในกรณีนะครับประชาชนส่วนหนึ่งดูได้ชัด เริ่มที่จะอะไรครับ ชักจะมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะต้องไปช่วยเหลือทางด้านยูเครนจำนวนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาสำหรับยูเครนเรื่องอาวุธนะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณสหภาพยุโรปก็เช่นเดียวกันครับ สู้กันมาตั้งแต่ปีกว่าจะขึ้นมานะครับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ใช่ไหมปรากฏว่าคุณดูสหภาพยุโรปสิครับ หนึ่งเลย พรรคนะครับบางพรรค เปลี่ยนใหม่คือสโลวาเกีย นายฟิโก้เป็นคนที่เหมือนกับฮังการีก็คืออะไรก็ไม่สนับสนุนยูเครน เห็นไหมยังครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอันที่สองทางด้านของโปแลนด์ นะก่อนหน้านี้จริงๆเข้ากับทางด้านยูเครนดีมากช่วยเหลือเป็นพวกขวาจัดช่วยเหลือยูเครนแต่ปรากฏว่าพอเกิดมีปัญหาเรื่องอะไรครับเรื่องเกี่ยวกับธัญพืชที่ทางรัสเซียเนี่ยห้ามส่งออกเพราะฉะนั้นธัญพืชของยูเครนก็ต้องผ่านทางด้านโปแลนด์ไปกระทบกับชาวไร่ชาวนาโปแลนด์เพราะว่าธัญพืชที่ผ่านไปโปแลนด์นั้นปรากฏว่าเอามาขายมันก็ถูกกว่าธัญพืชในโปแลนด์กระทบกับฐานเสียงของรัฐบาลพอฐานเสียงรัฐบาลที่ช่วยยูเครนก็ไม่พอใจห้ามอะไรครับไม่ยอมให้ผ่าน ยูเครนนะครับนะก็ไปนะไปโจมตีนะครับไปฟ้อง ทางด้านอะไรครับทางด้านโปแลนด์ซึ่งช่วยเขาฟ้องผ่าน WTO แถมในสมัชชาสหประชาชาติที่มีประชุมไปโจมตีรัฐบาลของโปแลนด์ว่านี่เนี่ยนะจริงๆนะเหมือนกับเล่นละครน่ะให้ความช่วยจริงๆลึกๆก็คือช่วยทางด้านรัสเซีย ผู้นำของโปแลนด์คิดในใจยั่วเต็มที่เลยไอ้นี่ไม่เห็นประโยชน์ของอะไรครับเป็นคนที่ช่วยเหลือเต็มที่ยังมากัดมาพูดง่ายยังมาเล่นงานอีกเปรียบเหมือนอะไรครับเหมือนคุณกำลังจมน้ำผมให้พายคุณไปปรากฏว่าคุณเล่นพายแล้วจะดึงผมลงด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้จึงเปลี่ยนจากเป็นพันธมิตรยั่วขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ยั่วถึงขนาดว่าจะเพราะว่าอาวุธต่างๆเนี่ยต้องผ่านส่งผ่านทางโปแลนด์โปแลนด์ก็โอเคแต่เขาบอกว่าอาวุธที่มาจากโปแลนด์ผมไม่ให้ครับก่อนหน้านี้ให้แต่ลึกๆก็คือให้หมดแล้วแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งหลังสุดเนี่ย
อืม
พรรครัฐบาลนี้แพ้ที่กำลังตั้งขึ้นมาชื่อโดนัลด์ทรัสเนี่ย เป็นพวกที่เห็นใจโปแลนด์เห็นใจทางยูเครนแต่ก็ต้องยอมรับว่าจะช่วยเหลือในขนาดไหนลำบาก อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับอีกอันหนึ่งพวกขวาจัดในประเทศต่างๆกำลังขยายตัวมากขึ้นเมื่อขยายตัวมากขึ้นกลุ่มเหล่านี้นะครับมักจะมองในเรื่องของอะไรครับมองในเรื่องของชาตินิยมนะครับมีปัญหาตัวเองเรื่องของอะไรครับเล่นงานพวกอะไรครับลี้ภัยเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยเห็นความสำคัญหรือไม่สนับสนุนการช่วยเหลือแต่ยังไงก็ตามในกรณีของอะไรครับเนเธอร์แลนด์ที่มีการเปลี่ยนพวกขวาจัดซึ่งกำลังตั้งรัฐบาลอยู่ไม่ทราบว่าจะได้ไหมแต่เขาได้คะแนนเสียงสูงสุดคือพรรคอะไรครับของกีนะครับของวิลเดอร์นะครับกีตวิลเดอร์เป็นพวกขวาจัดแต่อันนี้น่าสนใจเขาไม่ได้ต่อต้านยูเครนเขาสนับสนุนยูเครนแต่เขาตั้งปัญหาว่าเฮ้ยมันมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณในการช่วย
อืม
เห็นไหมครับกับอันที่สองเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้งบประมาณของ EU เนี่ย27 ประเทศซึ่งเป็นงบประมาณหลายปีส่วนหนึ่งก็จะมีการไว้สำหรับทางด้านยูเครนปรากฏว่าจะต้องเป็นมติเอกฉันท์พอมติเอกฉันท์คุณลองวาดภาพดูสิครับในกรณี ทางด้านสโลวาเกียนะครับทางด้านฮังการีตอนนี้มีเพื่อนแล้ว เพราะฉะนั้นหลายประเทศอาจจะมีความรู้สึกบล็อกเอาไว้เพราะฉะนั้นในกรณีอาจจะอธิบายได้ว่า ยิ่งนานวันเนี่ยทางด้านยูเครนกำลังมีปัญหาก็คืออะไรครับแรงสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตสหภาพยุโรปจากอเมริกาเนี่ยหลักและประชาชนเริ่มที่จะมีเจอปัญหาเรื่องอะไรครับเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ยังต้องมาช่วยเหลืออีกความรู้สึกอันนี้นำไปสู่เขาเรียกว่าอะไรครับแรงกดดันที่จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นรัสเซียมันเห็นจุดนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดที่เป็นจุดแข็งก็คือ ทางยูเครนนั้นได้อาวุธดีๆแล้วก็มีพลังในการต่อสู้ดีมากนะครับที่สามารถที่จะเล่นงานแต่ไม่สามารถบุกตอนแรกเขานึกว่าจะบุกขึ้นมาเยอะปรากฏว่ามีอาวุธดีๆเข้ามาปั๊บบุกแทบจะรู้ว่านิดหน่อยเท่านั้นเองน้อยมากนะครับสิ่งหนึ่งก็เพราะว่ารัสเซียได้เรียนรู้จากในอดีตก่อนที่จะบุกมันมีเวลาสำหรับเตรียมป้องกันมีการอะไรครับใช้ตัวเขาเรียกว่าระเบิดนะฮะเต็มไปหมดเพราะยูเครนตอนนี้ได้อาวุธดีๆแต่พอไปถึงปั๊บเจอระเบิดอะไรครับเอาทุบเต็มไปหมดเลยเพราะอาวุธดีๆในระยะแรกเนี่ยถูกทำลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่ทางรัสเซียก็ใช้อะไรโดรนนะครับของอะไรครับของอิหร่านแล้วก็มีความมาเริ่มมีความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นช่วงหน้าหนาวเป็นการพักรบทางด้านของอะไรครับรัสเซียก็ถือโอกาสพัฒนาอาวุธของตัวเองมากขึ้นนะครับมากขึ้นและรัสเซียก็ใช้กลยุทธ์ไหนครับ คนตายเท่าไหร่ไม่เป็นไรเพราะเขาจำนวนเยอะเอาคนเหล่านี้ตายนะครับตาย5คนนะครับแล้วก็อะไรครับยูเครนตาย1คนเล่นงานรัสเซียเล่นงานนะเยอะแยะตายเยอะแต่ตายแล้วมีมาใหม่อยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นวันนี้ทางยูเครนก็เจอปัญหาเรื่องแรงอะไรครับแรงของผู้สนับสนุนแต่รัสเซียก็ไม่ใช่หมายความว่าเขาสบายนะครับต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเขาก็ย่ำแย่อาจจะอิตรากันอย่าลืมว่า คนทหารเขาเนี่ยตายเป็นแสนแสนคนประชาชนจำนวนเยอะกำลังเรียกร้องว่าเฮ้ยสามีฉัน ลูกฉันให้มันควรจะหยุดสักทีนะครับเพราะฉะนั้นและยิ่งขนาดนี้เราต้องยอมรับว่าการมีปัญหาถูก sanction ทำให้ทางด้านของอะไรครับทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเขาเนี่ยมีประเด็นปัญหาเรื่องของเครื่องจักรในการทำงานหาคนก็ลำบากเพราะฉะนั้นทางด้านของปูตินเองก็ต้องยอมรับว่า อยู่ในฐานะที่ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายลึกๆเขาก็อยากจะมาเจรจาเพราะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ขณะนี้คืออะไรครับจะต้องพยายามใช้เวลาที่ยังมีอยู่ถือโอกาสที่ทางด้านยูเครนทำท่าจะนะครับถูกกระทบอ่อนแอลงสิ่งที่เขาทำตอนนี้คืออะไรครับพยายามที่จะเขาเรียกอะไรฮะทำให้ประชาชนในยูเครนและต่างๆให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้ยาวเว้ยพอยาวปั๊บคุณจะช่วยเหลือต่อไหมสองจะทำให้กำลังใจของทหารกำลังใจของประชาชนในยูเครนเพราะวิธีการก็คืออะไรถล่มนะครับหลายแห่งเลยเกียฟเราจะเห็นได้ชัดถล่มนู่นถล่มนี่และอีกอันหนึ่งที่กำลังต่อสู้กันอยู่ทางด้านของอะไรลูฮันกับดอนบัสต่อสู้กันนะครับหนักมาก คนทางด้านของรัสเซียก็ตายกันเยอะมากแต่ตายแล้วมีมาเสริมอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับที่ครั้งหนึ่งรัสเซียสู้กับทางด้านยูเครนที่บักมุต โอ้โหทั้งสองฝ่ายตายกันเยอะมากปรากฏบักมุตนี่ไม่ใช่เป็นเมืองยุทธศาสตร์เลยแต่เป็นสัญลักษณ์เพราะที่คุณเชิญอาจารย์มาพูดออกมาเนี่ยก็มาจากไอ้ตัวนี้ครับก็จะมีการใช้โดรนเล่นงานต่างๆเพื่อที่จะทำให้เกิดอะไรครับเกิดความปั่นป่วนและหวังที่จะนะครับตีกลับ นะครับตอนแรกทางด้านยูเครนตีกลับตอนนี้ก็มีความรู้สึกยูเครนกำลังอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าอะไรครับ บุกได้ในจังหวะหนึ่งแต่เขาเองก็คิดว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายรับละจะมีการตีกลับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนที่เขากำลังสะสมมีเรื่องอาวุธนะครับสามารถผลิตขึ้นมาใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็พยายามจะตีกลับแต่ต้องยอมรับว่าทั้งสองฝ่ายนะครับอยู่ในฐานะที่เราเรียกว่า stalemate ต่างฝ่ายต่างลุกกันลำบากมากเพราะฉะนั้นในความเห็นของอาจารย์คิดว่า ถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆ มีความเป็นไปได้ในอนาคตอาจจะเป็นปีหน้า นะครับหรือยังไงความจำเป็นที่จะต้องมีการเจรจาสูงขึ้น ถามว่าทำไมครับข้อแรกเลย ทางด้านของรัสเซีย นะครับถ้าเขาไม่สามารถขยายตัวขึ้นมาเมื่อต้นทุนก็เยอะประชาชนก็นะครับเริ่มแม้ว่าจะฟังดูไม่ออกเพราะเขาคุมประชาชนได้เข้มมากแต่ว่าลึกๆคนก็อยู่ตรงนั้นเศรษฐกิจก็จะมีประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางด้านของเขาถึงจุดหนึ่งคืออะไรครับ นะครับยอมเจรจาได้เพราะว่าเขาสามารถบอกประชาชนเลยผมหลังวันที่24เนี่ยผมได้มาประมาณ 17% แล้ว นะครับตอนแรกได้มา20นะฮะถูกทางด้านยูเครนตีกลับแต่ได้มา 17% บอกว่าเราชนะทางยูเครนแม้จะไม่พอใจเพราะยูเครนอยากต้องการตีกลับหมดแต่ดูแล้วตีไม่ได้เพราะตีไม่ได้ปั๊บ ยูเครนจะชนะด้วยตัวเองได้ยังไงเพราะฉะนั้นแรงกดดันจากอเมริกาจากทางด้านของสหภาพยุโรปจะกำหนดเลยว่าเฮ้ยพอสักที อันนั้นจะทำให้ยูเครนหาทางออกไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นปลอบใจในแง่ว่าเฮ้ยแทนที่จะเสียยูเครนทั้งหมดอย่างน้อยที่สุดนะฮะยังรักษายูเครนได้เสียไปประมาณเพิ่มเติมขึ้นมาอีกประมาณ 17% พูดง่ายในที่สุดความจำเป็นเหล่านี้อาจจะนำไปสู่นะครับสถานการณ์แบบที่จบลงแบบเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ลบกันไปลบกันมาภาษาอังกฤษก็ stalemate ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดความจำเป็นนะครับต้องหาทางเจรจาเพราะฉะนั้นในกรณีไอ้สิ่งที่ทางรัสเซียทำอยู่ยังพยายามทำแต้มเพื่อที่จะสร้างอำนาจต่อรองถึงจุดหนึ่งจะมีการเจรจาเราจะเห็นได้ชัดอันหนึ่งทางด้านรัสเซียก็พยายามที่จะแผ่แนวคิดนะในด้านที่จะบีบทางด้านของ อเมริกายุโรปไปสู่ global south ไปสู่ทางด้านของบราซิลไปสู่ทางด้านของอะไรครับ ทางด้านของ ทั่วโลกให้มีความรู้สึกให้จบกันทั้งทีจบกันทั้งทีทั่วโลกก็ได้ผลนะครับทั่วโลกจำนวนเยอะเลยซึ่งอเมริกากับสหภาพยุโรปงง ทำไมรัสเซียละเมิดเขาเรียกกฎประชาชาติอย่างโจ๋งครึ่มน่าจะมีทุกประเทศออกมาคัดค้านสิ่งที่เขาพลาดก็คือทางด้านของรัสเซียนี่เก่งมากสามารถที่จะโน้มน้าวใจให้คนว่าปัญหาทั้งหมดไม่ใช่ว่าเขาละเมิดแต่ปัญหาทั้งหมดเพราะนาโต้เป็นภัยคุกคามนะครับยูเครนเป็นภัยคุกคามเขาสามารถสร้างนะครับแนวคิดอันนี้ขึ้นมาได้สามารถสร้างอย่างผมคุยกับนะครับบางคนวันเนี้ยไปนั่งนะก็มีคนบอกเอ้ยน่าจะจบสักทีเพราะอะไรนะคนไทยด้วยกันนะเฮ้ยอาจารย์ยูเครนไม่มีตัวตนเขาสามารถสร้างแนวคิดอันนี้ขึ้นมาได้แต่ที่เห็นชัดก็คือ global south มันมีความรู้สึกว่าโลกมันมีการเปลี่ยนส่วนหนึ่งเห็นยูเครนเป็นส่วนหนึ่งเกลียดอเมริกาอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้เขาบอกมีอิทธิพลเพราะฉะนั้น global south อันนี้ต้องการที่อะไรหาทางจบสักทีนะคุณไปดูบราซิลเลยครับนะครับไม่สนับสนุนนะครับเป็น global south เพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าแรงกดดันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากนานาประเทศเนี่ยยิ่งสูงขึ้นก็เหมือนกับที่กรณีที่กำลังเกิดกับอิสราเอลกับฮามาสแรงกดดันจากนานาประเทศที่บอกอิสราเอลให้ขอให้ยืดต่อเรื่องของการอะไรครับการหยุดยิงชั่วคราวเนี่ยขอให้มันหยุดยิงถาวรได้หรือไม่แรงกดดันอันนี้ผมเชื่อว่าจะนำไปสู่ในปีหน้าหรือปีต่อไปนะฮะซึ่งอาจจะนำไปสู่ต้องจบลงด้วยอะไรครับต่างฝ่ายต่างต้องหาทางลงหลีกเลี่ยง
อาจจะ อืม
negative sum game ครับยกเว้นว่าจากจุดนี้ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโอ้โหมีโอกาสชนะกันเนี่ยโจ๋งครึ่มอะไรตรงนั้นซึ่งในกรณีฝ่ายที่ชนะอาจจะยังลังเลอยู่แต่ดูท่าทางไปไม่ได้ไกลเพราะต่างฝ่ายต่างค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรเล่นกันเนี่ยอยู่ในฐานะลำบากมากภาษาอังกฤษเรียก stalemate ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งแรงกดดันในปีหน้านะครับคงจะมีสูงขึ้นที่จะหาทางลงสำหรับกรณีของยูเครนกับรัสเซียครับ
อืมครับแต่มันมีคำพูดหนึ่งของคุณปูตินเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับที่บอกว่าเรียกร้องนะครับบอกว่าอยากจะให้มีการเหมือนกับว่ายุติสงครามได้แล้วนะมันถึงเวลาแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นคำพูดประโยคนึงนะครับแล้วก็ มันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่ารัสเซียจะไม่ยอมหยุดสงครามจนกว่าสหรัฐอเมริกาจะได้ประธานาธิบดีท่านใหม่ในปีหน้านะครับอาจารย์ตีความตรงนี้ยังไงฮะ
ก็ได้ไงลึกๆก็พอนะครับว่ารัสเซียลึกๆเห็นนะเห็นอะไรเห็นความจำเป็นในการเจรจาคำที่สองเขาก็ดูโอกาสว่าเฮ้ยเพราะทรัมป์เนี่ยคะแนนนำมีโอกาสที่จะได้รับการแต่อันนี้ยังไม่แน่นะครับอย่าเพิ่งไปตีคนเพราะว่าทรัมป์ยังเจอปัญหานะครับเพราะว่า
อืม
ในหลายเรื่องที่เขาถูกฟ้องถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาสามารถที่จะอภัยโทษตัวเองได้ยกเว้นเรื่องหนึ่งที่เขาโกงการเลือกตั้งที่จอร์เจียในกรณีเขาติดคุกครับ
โอ้
นะครับและกฎหมายก็คือว่าถ้าคุณติดคุกในเรื่องในการติดคุกนะครับใน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง คุณเป็นประธานาธิบดีซึ่งพูดง่ายจะเรียกว่าพาภัยตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจอร์เจียเป็นเรื่องที่สำคัญมากถามเลยครับว่าประธานาธิบดีที่ติดคุกเนี่ยจะเป็นไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแม้คะแนนเขานำนะฮะเขายังต้องเผชิญกับวิบากกรรมนะครับแต่อันขึ้นมาเพราะฉะนั้นกรณียังต้องไปรอดูแต่ปฏิเสธไม่ได้เขานำทางด้านเบอร์2เบอร์3แต่ขณะนี้เบอร์2เบอร์3โดยเฉพาะ นะเบอร์สองเดิมเนี่ยคือเขาเรียกว่าทรัมป์น้อยเดซันติสรู้จักคะแนนเสียงชักแย่ ผู้ว่าฟลอริดาแต่อีกคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องเก่าเขา นิกกี้ฮาเล่ซึ่งกำลังวางตัวในลักษณะที่ต่อต้านทรัมป์แต่ก็รับแนวคิดของทรัมป์บางอย่างเพราะก็ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยทรัมป์เนี่ยไปที่ไหนมีปัญหาทั้งนั้นเขาก็วางตัวในลักษณะที่พยายามดึงคะแนนเสียงเพราะฉะนั้นนะทางด้านของอะไรครับปูตินยิ้มเลยครับเพราะว่าเลือกการเลือกตั้งในปีหน้าเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเขาเพราะว่าแรงที่จะสนับสนุนยูเครนเนี่ยลดลงต่อให้ไบเดนทำไงมันลดลงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่เขากำลังดูอยู่ว่าสร้างอำนาจต่อรองด้วยการสร้างพลังตัวเองมีโอกาสไหมที่จะถือโอกาสที่ยูเครนเนี่ยได้รับความช่วยเหลือน้อยลงเขาจะรับได้ขนาดไหนดูที่ว่าจะบุกได้ขนาดไหนนะครับแต่ยูเครนก็ต้องยอมรับว่าเหนียวแน่นพอสมควรนะครับอาวุธต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาบุกได้ในขอบเขตจำกัดมากๆนะครับแรงกดดันที่เขาจะต้องเจรจาและแรงกดดันนี้จะดีขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่ามีฝ่ายขวาเข้ามาเนี่ยมันจะนำไปสู่อย่างเช่นทรัมป์บอกถ้าเข้ามาวันเดียวก็จบวันเดียวก็จบแล้วเลิกช่วยยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำไปสู่เรื่องของความจำเป็นแต่อย่าลืมฮะทางด้านยูเครนทางด้านสหภาพโซเวียตเขาก็คิดถึงความอะไรครับความอยู่รอดของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามช่วยเหลือยูเครนในระดับหนึ่งไม่ใช่อยู่ดีๆยูเครนจะเคว้งไปต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ครับยูเครนก็ยังมีอำนาจในการต่อเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายสู้กันไปสู้กันมามันไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่เขาเรียก
อืม
stalemate ความจำเป็นนะครับในการเจรจาต่อรองเนี่ยจะถูกบังคับนะครับในเรื่องของยูเครนจะถูกบังคับเขาไม่พอใจแล้วครับเพราะเขาอยากตีกลับแต่จะทำไงได้กับทางด้านของรัสเซียลึกๆปูตินก็อยากจะจบเพราะอะไรครับเขาสามารถที่จะสบายใจได้บอกกับประชาชนเขาชนะเพราะว่าได้มาตั้งเท่าไหร่ครับ 17% อ่ะนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาก็ต้องพูดถึงสองด้าน ด้านหนึ่งคืออะไรครับเฮ้ยเรื่องนี้ยังเหลืออีกยาว พูดง่ายเพื่อให้คนนะมีความรู้สึกให้ถ้ายาวจะช่วยเหลือยูเครนทำไมวะเพราะฉะนั้นจะต้องเพราะเวลาที่เราวิเคราะห์เนี่ยต้องมาดูว่าลึกๆเขาพูดยังไงเหมือนกับที่เขาขู่จำได้ไหมครับจะมีการใช้นิวเคลียร์หรือเรื่องต่างๆจริงๆนะคนไม่เข้าใจผิดเฮ้ยจะเกิดสงครามโลกจริงๆสิ่งที่ปูติน
อืม อืม
ใช้ขู่แบบเหมือนกับเป็นจริงแต่ลึกๆก็คือไม่ทำหรอกครับนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าทำขึ้นมาเนี่ยผลกับผล negative sum game ความยิ่งใหญ่ของปูตินหายไปเลยนะครับเพราะเขาจะทำไมเพราะแต่ขู่เพื่ออะไรครับขู่ให้ประเทศต่างๆเนี่ยบอกทางด้านยูเครนนะครับทางด้านของประเทศต่างๆรวมทั้ง ทางด้านของอะไรครับทางด้านของยุโรปอเมริกาขู่ปั๊บเนี่ยช่วยอะไรครับช่วยทำให้อเมริกากับยุโรปมีมันยะมันยังในการที่จะให้อาวุธ อันนี้ได้ผลนะครับไม่กล้าให้อาวุธต้องค่อยๆให้ขู่มากๆขึ้นมาตูมปั๊บอาจจะทำให้ประชาชนมีความรู้ช่วยมันทำไมอันนั้นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายครับเพราะฉะนั้นที่เขาพูดถึงเรื่องนิวเคลียร์ต้องมองให้ดีครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ปูตินเก่งมาก อยู่ในทฤษฎีเกมเขาเรียกว่า chicken game ก็คือหมายความว่าน่าเอารถชนกันสองคันเขาต้องการบอกว่าหัวเด็ดตีนขาดเนี่ยผมรถใหญ่กว่าคุณชนจนตายเพราะคุณต้องหลีก นะครับ จริงๆคือเอาเข้าจริงๆเขาไม่กล้าชนเพราะชนยังไงคุณรถใจก็พังเหมือนกันแต่การทำแบบนี้ทำให้รถเล็กถ้าไม่แน่ใจจริงขอหลีกครับหลีกก็คืออะไรยอมเจรจาเขาเรียกอันนี้ว่า brinkmanship ลองไปเปิดดิกนะครับ brinkmanship ก็คือสร้างสถานการณ์ดูแล้วคนตื่นเต้นกันหมดในที่สุดคนที่ค่าหัวใจอ่อนเขาเรียก
อืม
chicken game เกมไก่เกมไก่ก็คือเกมปอดแหกใครที่ปอดแหกก่อนยอมก่อนเพราะฉะนั้นนี่มันอยู่ในเรื่องของนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันอยู่ในตำราครับแต่พวกเราอาจจะไม่เคยคุ้นนะฮะขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปูตินเล่นตัวนี้เก่งมากนะครับและไม่ใช่ปูตินอย่างเดียวนะครับทางด้านของอะไรครับทางด้านของ
อืม
อะไรประธานาธิบดีของตุรกีก็เล่นเก่งมากทั้งหมดได้ประโยชน์จากไอ้สงครามยูเครนเยอะมากเลยสำหรับเขาเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แต่ด้านหนึ่งก็คือไม่ช่วยเหลือนาโต้ช่วยในระดับคนเไปดีกับทางด้านของอะไรครับยูเครนแต่อะไรดีกับทางด้านของรัสเซียแต่ก็ดีไม่หมดแต่เขาได้ประโยชน์สูงสุดจากอันนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทางด้านของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเล่นกันอย่างสุดๆครับนั้นต้องอ่านเกมให้ออกครับนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นโดยสรุปผมยังคิดว่าในที่สุดในปีหน้าเนี่ยเรื่องของยูเครนกับรัสเซียถึงจุดนั้นอาจจะถูกบังคับให้เกิดความจำเป็นต่อแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าสถานการณ์ทางด้านการรบเนี่ยอยู่ในหน้า stalemate stalemate ก็คือต่างคนต่างไปไม่ได้ไกลแต่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโอ้โหตีแล้วชนะตอนนี้ยังไม่จบเพราะฝ่ายชนะยังมีความรู้สึกเกมนี้เป็น zero sum game zero sum game ฉันชนะคุณแพ้แต่ถ้าเป็น stalemate เกมนี้จะกลายมาเป็นหลีกเลี่ยง negative sum game ก็คือว่า ต่อไปแน่พังทั้งคู่เพราะฉะนั้นไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นเงื่อนไขเพราะฉะนั้นอาจารย์พูดเนี่ยมันถึงอยู่ตรงเงื่อนไขไม่ใช่บอกว่าให้อาจารย์บอกอย่างนั้นแบบนี้มันเงื่อนไขมันมีครับถ้าหากว่าการต่อสู้เนี่ยมาถึงจุดหนึ่งรัสเซียได้เปรียบนะครับรัสเซียยังไม่จบนะครับจะขอต่อหรือทางด้านยูเครนได้เปรียบในที่ขอต่อทางด้านของกลุ่มต่างๆอาจจะยอมแต่ถ้าสู้กันแบบที่เราเห็นอยู่หลายเดือนเนี่ยไปไม่ได้ไกลนานเข้าถึงกันทั้งสองฝ่ายอาจจะถูกความจำเป็นในการคือเปลี่ยนจากเกม zero sum game เปลี่ยนเกมใช่กลายมาเป็นหลีกเลี่ยง negative sum game นั่นไปสู่ความจำเป็นในการเจรจาครับ